ปัจจัยที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของ NK Cell หมอก็ได้รวบรวมนะคะตามงานวิจัยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะเรื่องของอายุนะคะสำหรับอายุค่ะก็ค้นพบว่าเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ประสิทธิภาพการผลิตปริมาณ NK Cell แล้วก็การทำงานนะคะก็จะลดลงค่ะ สำหรับอย่างที่2ค่ะคือความเครียดนะคะ มีการศึกษาค่ะว่าเมื่อร่างกายมีความเครียดนะคะ ก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนเพื่อตอบสนองต่อความเครียดค่ะ เจ้าฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่จะส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของ NK Cell ทำให้ลดลงค่ะ ดังนั้นการควบคุมความเครียดหรือ manage ความเครียดนะคะ ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะก็คือเรื่องของไลฟ์สไตล์ค่ะ หรือว่าพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตนะคะ เราก็พบว่าค่ะ กลุ่มคนที่รับประทานผักนะคะ ทุกวันเทียบกับคนที่รับประทานผัก 1 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ พบว่าประสิทธิภาพการทำงานของ NK Cell สูงกว่าคนที่ทานผัก 1 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการศึกษาเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็พบว่าการรับประทานเนื้อสัตว์ค่ะ ซึ่งก็ควรจะต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่เป็นสัตว์กินหญ้านะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมถั่วเหลืองนะคะ เป็นประจำทุกวันก็จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของ NK Cell ได้ค่ะสำหรับเวลาในการรับประทานอาหารค่ะ ตรงนี้ก็มีการศึกษานะคะ พบว่าคนที่รับประทานอาหารเป็นเวลาและไม่ทานอาหารระหว่างมื้อนะคะ เมื่อเทียบกับคนที่ทานอาหารไม่เป็นเวลา จะมีประสิทธิภาพของการทำงาน NK Cell ที่สูงอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ผู้ที่มีภาวะน้ำหนักเกินนะคะ ก็ยังมีผลต่อการทำงานของ NK Cell ค่ะ จากในรูปนะคะ เป็นงานวิจัยที่พบว่าเมื่อน้ำหนักของร่างกายลดลงนะคะ จะเห็นว่าการทำงานของ NK Cell โดยทั้ง 4 กลไกเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิต NK Cell นะคะ การหลั่งสารอักเสบ การทำลายเซลล์แปลกปลอม หรือว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยนะคะทำงานได้ดีขึ้นค่ะ การพักผ่อนที่เพียงพอค่ะ มีการวิจัยนะคะ พบว่าคนที่นอนมากกว่า 7 ชั่วโมงต่อวันนะคะ มี NK activity หรือประสิทธิภาพการทำงานของ NK cell ที่สูงกว่าคนที่นอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การพักผ่อนของแต่ละคนชั่วโมงก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของการพักผ่อน การนอนหลับให้สนิทของแต่ละคนค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ปัจจัยด้านสุขภาพอื่นๆ ก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่ค่ะ จากการศึกษาค่ะ พบว่าการสูบบุหรี่เกินปีละ 500 มวนนะคะ จะทำให้ NK activity ลดปริมาณลงค่ะ นอกจากนี้ค่ะ พบว่าการดื่มแอลกอฮอล์เพียงเล็กน้อยนะคะ น้อยกว่า 1,000 มิลลิลิตรต่อปีนะคะ จะทำให้ NK Cell Activity เพิ่มขึ้น แต่หากดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับสูบบุหรี่ค่ะ กลับพบว่าทำให้ NK activity หรือประสิทธิภาพลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะสำหรับการอดอาหารเป็นเวลาค่ะ หรือว่าการทำ IF intermittent fasting นะคะ ก็มีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของ NK cell ค่ะ โดยการศึกษาวิจัยนี้นะคะ ก็พบว่าเวลาที่เราทำ IF หรือว่า fasting เนี่ยนะคะ จนจะทำให้ร่างกายเกิดกระบวนการหนึ่งที่เรียกว่า autophagy หรือการเก็บกินเซลล์ตัวเองค่ะ ซึ่งเจ้ากระบวนการ autophagy นี้เนี่ยแหละค่ะ ที่จะไปกระตุ้นการทำงานของภูมิคุ้มกันนะคะ ให้ทำงานเก็บกินสิ่งแปลกปลอม หรือว่าต่อต้านการติดเชื้อโดยเฉพาะเชื้อไวรัสได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการทำงานของ NK cell หรือว่า T cell ค่ะ สำหรับการออกกำลังกายค่ะ ก็เป็นปัจจัยที่ส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของ NK cell นะคะ จากในภาพค่ะก็เป็นการศึกษาวิจัยนะคะว่าการออกกำลังกายที่ทำให้ระบบไหลเวียนเนี่ยดีขึ้น ก็จะเพิ่มปริมาณของ NK cell นอกจากนั้นค่ะ ยังเพิ่มปริมาณของเม็ดเลือดขาวชนิด T cell และ B cell ด้วยนะคะสำหรับการศึกษาต่อมานะคะ การออกกำลังกายในภาวะที่พอเหมาะค่ะ หรือการออกกำลังกายแบบปานกลางนะคะ ก็คือ moderate ค่ะ ก็คือการออกกำลังกายที่ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ 64-76% ของอัตราสูงสุดนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดตามสูตรคำนวณก็คือ 220 ลบกับอายุนะคะ หรือจะวัดเป็น RPE นะคะ อยู่ที่ระดับ 12-13 หรือถ้าจะให้วัดง่ายๆค่ะ ก็คือระหว่างออกกำลังกายเนี่ยเราสามารถที่จะพูดได้แต่ว่าร้องเพลงไม่ได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ เรื่องของสุขภาพลำไส้ค่ะ การเสริมจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้นะคะ จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของ NK cell ดีขึ้น เนื่องจากหลังจากผลิตมาจากไขกระดูกนะคะ แล้วก็ส่งต่อเข้าไปในกระแสเลือดค่ะ ก็จะถูกนำมาเก็บไว้ที่ต่อมน้ำเหลืองนะคะ ซึ่งกว่า 80% นะคะ ก็อยู่ในลำไส้ของเราค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเรามีจุลินทรีย์ชนิดดีนะคะ อยู่ในลำไส้อย่างสมดุล ก็จะส่งเสริมให้การทำงานของ NK cell เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอบสนองต่อภูมิคุ้มกันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ในปัจจุบันค่ะ ก็มีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆนะคะ เข้ามาช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพและปริมาณของ NK cell ค่ะ ก็คือการนำเอาเซลล์ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเองนะคะ มาเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการค่ะ เพื่อเพิ่มปริมาณและคุณภาพ จากนั้นก็ฉีดกลับเข้าไปให้กับผู้ป่วยเองนะคะ จะเห็นได้ว่าการที่จะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะคะ ให้เพิ่มภูมิคุ้มกันทั้งคุณภาพแล้วก็ปริมาณของ NK cell นะคะ จะต้องใช้ปัจจัยหลากหลายอย่างค่ะ ขึ้นอยู่กับสุขภาพของแต่ละบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สุขภาพพื้นฐานของแต่ละคนนะคะ แตกต่างกันไปค่ะ การดูแลสุขภาพก็ควรจะต้องดูแลแบบเฉพาะบุคคล เพื่อเพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพในการรักษาสูงสุดค่ะ